รถไฟดีเซลราง หรือ ดี เอ็ม ยู ย่อมาจาก Diesel Multiple Unit ถือกำเนิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เพื่อตอบสนองความต้องการในการขนส่งผู้โดยสารในพื้นที่ที่ไม่มีระบบไฟฟ้า หรือเส้นทางที่มีความยาวไม่มาก และไม่มีต้นทุนในการติดตั้งระบบสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเหนือหัว ด้วยการขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลที่ติดตั้งอยู่ใต้ตู้โดยสารแต่ละคัน ทำให้รถไฟชนิดนี้สามารถทำงานได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องใช้หัวรถจักรลากจูง รถไฟดีเซลรางได้เริ่มพัฒนาขึ้นที่ประเทศอังกฤษในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด สำหรับเส้นทางทดลอง ก่อนจะมีการขยายเส้นทางการให้บริการในพื้นที่ชนบท ต่อมาประเทศเยอรมันมีพัฒนารถไฟดีเซลรางรุ่น เอส วี ที แปดเจ็ดเจ็ด ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของขบวนรถไฟดีเซลรางความเร็วสูง หลังจากนั้นประเทศฝรั่งเศสเริ่มนำรถไฟดีเซลรางเข้ามาใช้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้บริการเชื่อมต่อในเส้นทางชนบท ต่อมาประเทศญี่ปุ่นเริ่มใช้รถไฟดีเซลรางในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อให้บริการในเส้นทางภูเขาและเส้นทางที่มีผู้โดยสารไม่หนาแน่น ในขณะที่ประเทศจีน เริ่มมีการพัฒนาและใช้งานรถไฟดีเซลรางอย่างจริงจังในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มีการนำรถไฟดีเซลรางมาใช้ให้บริการเป็นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มีการสั่งซื้อรถไฟดีเซลราง เพื่อนำมาให้บริการเป็นครั้งแรกชื่อรุ่น เอ็น ไอ ไอ หรือรถไฟดีเซลรางนีงาตะ สั่งซื้อจากบริษัทนีงาตะ เอนจิเนียริ่ง ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า รถไฟดีเซลรางนีงาตะ ยังเป็นต้นแบบให้รถไฟดีเซลรางอีกหลายรุ่นในไทย รถไฟดีเซลรางสามารถแบ่งออกได้ตามระบบส่งกำลังและลักษณะการใช้งาน โดยแบ่งตามระบบส่งกำลังได้ สาม ประเภท ได้แก่ แบบที่ หนึ่ง ดีเซลไฮดรอลิก ทรานมิชชั่น หรือดีเซลไฮดรอลิก ซึ่งใช้ระบบส่งกำลังด้วยไฮดรอลิก มีน้ำหนักเบา และเหมาะสำหรับเส้นทางลาดชัน แบบที่ สอง แมคคานิก ทรานมิชชั่น หรือดีเซลกลไก ที่ใช้ระบบส่งกำลังแบบกลไกคล้ายรถบรรทุก เหมาะกับเส้นทางระยะสั้นและต้นทุนต่ำ แบบที่ สาม อิเล็กทริก ทรานมิชชั่น หรือดีเซลไฟฟ้า ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลผลิตไฟฟ้าและขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เหมาะสมสำหรับการให้บริการในเส้นทางระยะไกล และขนส่งผู้โดยสารจำนวนมาก สหราชอาณาจักรเริ่มใช้งานรถไฟดีเซลรางอย่างแพร่หลายในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยรถไฟดีเซลรางรุ่นสำคัญได้แก่คลาส หนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มให้บริการในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งให้บริการยาวนานหลายสิบปี นอกจากนี้รุ่นคลาส หนึ่งห้าแปด ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และคลาส หนึ่งเจ็ดศูนย์ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้รับความนิยมสำหรับการเดินทางระหว่างเมืองและเส้นทางในภูมิภาค โดยคลาส หนึ่งห้าแปด การรถไฟแห่งประเทศไทยได้สั่งซื้อมาให้บริการในชื่อรุ่น สปรินเตอร์ ในปีพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยสามสิบสี่ ในขณะที่ประเทศเยอรมนีเป็นผู้นำในการพัฒนารถไฟดีเซลราง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยรุ่นสำคัญอย่าง เอส วี ที แปดเจ็ดเจ็ด ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม และรุ่น ดี บี Class หกสองแปด ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นำมาใช้ให้บริการในเส้นทางภูมิภาคและชนบท ประเทศเยอรมนีได้พัฒนารถไฟดีเซลรางรุ่น ดี บี Class หกสี่สอง หรือ Siemens Desiro เพื่อตอบสนองความต้องการเส้นทางที่ต้องรองรับผู้โดยสารจำนวนมาก ทางด้านประเทศฝรั่งเศสพัฒนารถไฟดีเซลราง โดยมีรุ่นสำคัญอย่าง เอ็กซ์ เจ็ดสามห้าศูนย์ศูนย์ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และรุ่น เอ็กซ์ เจ็ดสองห้าศูนย์ศูนย์ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ให้บริการผู้โดยสารในเส้นทางระยะสั้นและภูมิภาค สำหรับประเทศญี่ปุ่นพัฒนารถไฟดีเซลรางรุ่นที่สำคัญอย่างคิฮะ ห้าแปด ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และคิฮะ สี่สิบ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ให้บริการในเส้นทางชนบทและเส้นทางภูเขา ซึ่งในปัจจุบันรุ่นคิฮะ สี่สิบ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำเข้ามาปรับปรุงเพื่อให้บริการในประเทศไทย ประเทศญี่ปุ่นยังคงพัฒนารถไฟดีเซลรางอย่างต่อเนื่องโดยในปีคริสต์ศักราช สองพันหก ได้พัฒนารถไฟดีเซลรางรุ่นคิฮะ สองหกหนึ่ง เพื่อสามารถให้บริการในพื้นที่ที่มีหิมะตกหนักได้ดี สำหรับประเทศไทยรถไฟดีเซลรางที่ให้บริการในปัจจุบันนำเข้ามาจาก สาม ประเทศ ได้แก่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศอังกฤษ และประเทศเกาหลีใต้ และทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับรถไฟดีเซลรางที่นำเอามาฝากกันในคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่นำเอามาฝาก สวัสดีค่ะ